บสวัสดีและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านครับเข้าสู่ Scenery Sheep Show นะครับผมครูบูลรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในรอบนี้ผมจะพาทุกท่านครับไปทำความรู้จักกับน้องแกะนะครับที่มากมายความสามารถแล้วก็การสาธิตการตัดขนแกะด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นครับผมมีน้องแกะที่น่ารักอยู่ตัวหนึ่งอยากจะออกมากล่าวทักทายทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแพนด้าครับ มาแล้วครับน้องแพนด้าโอ้โห มาไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นกายกรรมเลยอ่ะ มาค่อยๆมาถึงแล้วก็กล่าวทักทายท่านผู้ชมหน่อย ขอเสียงปรบมือให้น้องแพนด้าอีกครั้งหนึงครับ น้องแพนด้าตัวนี้นะครับเป็นน้องแกะสายพันธุ์ไทยคอริเดลนะครับเพศผู้ซึ่งฟาร์มของเราครับได้เป็นคนเพาะพันธุ์ขึ้นมาเองนะครับเราเห็นน้องแพนด้านะครับที่น่ารักไปแล้วนะครับฟาร์มของเราครับก็ยังมีน้องแกะนะครับที่น่ารักอีกมากมายหลายตัวเลยและน้องแกะตัวต่อไปนี้ครับเป็นน้องแกะที่เก่งทางด้านวิชาการมากๆเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวตัวนี้กันก่อนครับน้องลูลา มาแล้วโอ้โหเดินมันแกะคอโยกมาเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ครับได้ข่าวว่าเก่งทางด้านวิชาการครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยอังกฤษคณิตศาสตร์เป็นหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
รอบนี้มาโชว์วิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์ค่ะ
ฮะ
คณิตศาสตร์
ให้น้องแกะโชว์วิชาคณิตศาสตร์
ค่ะ
คณิตศาสตร์ก็มีมากมายหลายอย่างเช่นกันครับบวกลบคูณหารเอาเป็นอะไรดี
บวกเลขบวกเลขค่ะ
บวกเลข
ค่ะ
มั่นใจนะ
ค่ะ
โอเคครับรอบนี้ครับเราจะให้น้องลุลาโชว์การบวกเลขครับแต่ว่าผมและทีมงานจะมาให้โจทย์เลขเองเดี๋ยวรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับช่วยให้โจทย์เลขน้องหน่อยมีใครอยากให้โจทย์บ้างครับยกมือได้เลยนะครับได้แล้วอ่ะ เอาเลขอะไรครับสุดหล่อเลขอะไรเอาห้านะครับเลขห้าครับด้านบนเลขอะไรครับ เลขหกนะครับเหลือของข้างหน้าอีกตัวหนึ่งมีใครจะให้บ้างไหมครับด้านนี้ให้ไหมเลขสามครับสิบห้าบวกกับสามสิบหกเฮ้ยโอ้โหมีทดด้วยมั่นใจไหมครับครูบิว
ยาก
ยากใช่ไหมครับปกติแล้วน้องจะทำโจทย์เลขแบบที่เป็นแบบไม่มีทดเนาะ อ่าครูบิวทำอะไรครับ
อธิบายโจทย์ค่ะ
น้องฟังรู้เรื่องด้วยเหรอครับ
ใช่คุยกันรู้เรื่องของคนค่ะเฮ้ยของ
แม่ครูเราเก่งแล้วฟังคุณกับแก่รู้เรื่องด้วยนะสิบห้าบวกกับสามสิบหกรู้ลาจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าและทำโจทย์เลขโจทย์นี้ได้หรือเปล่านะครับ
เลขไม่ได้เรียนนะลูกเรามีสมาธินะคะ
รู้ลา สักตัวเถอะลูกเอ้ยรู้ลาตัวไหน ใช่เปล่า เลขอะไรครับ
เลขหนึ่งค่ะ
คำตอบตัวแรกคือเลขหนึ่งถูกต้องนะครับ น้องดูอื่นๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสามตัว เดี๋ยวใช่เปล่าโอ้ข้ามไปถึงที่ด้วยตัวนี้คำตอบคือห้าสิบเอ็ดถูกต้องนะครับ ขอเสียงตบมือให้น้องลุลาและครูบิวครับเราเห็นน้องแกะนะครับที่เรียนดีเรียนเก่งไปแล้วนะครับฟาร์มของเราก็ยังมีน้องแกะที่เกเรด้วยซึ่งตัวนี้ครับชอบพาเพื่อนๆนะครับหนีไปเล่นน้ำด้านหลังฟาร์มมากๆเลยและล่าสุดครับครูฝ่ายปกครองเราแจ้งมาว่ามีน้องเป็ดหายไปสามตัวมีใครเจอน้องเป็ดบ้างไหมครับหายไปสามได้ยินเสียงโอ้โห สะพานมีไม่ขึ้นแหมมีปีนขึ้นด้วยแม่มาถึงก็ล่าเริงกันเลยทีเดียว ไปไปกลับเข้าห้องเรียนลูกไปทางด้านซ้ายนี่ห้องครัวนะเลี้ยวขวานี่เข้าห้องเรียนเลือกให้ถูกนะโอเคไปขวานะครับเลือกถูกนะครับไม่งั้นนะกลายเป็นเป็ดย่างแน่เลยนะครับอ่ะ น้องเป็ดมาแล้วแสดงว่าเจ้าตัวแสบมาแล้วแน่นอนครับไปพบกับเจ้าตัวแสบกันครับเท็กซัสแบดบอยตัวนี้เกเรสุดๆครับหน้าตาจะหล่อเหลาขนาดไหน ตัวนี้
ค่ะ
ลูกแกะนะครับ
หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมก็มาตัวนี้จริงเหรอ
ค่ะ
เท็กซัสแบดบอย
ค่ะ
โอ้โห เยอะมากนะครับเมื่อก่อนครับบ้านของเราครับเป็นรั้วโป่งๆแบบนี้ครับจนทุกวันนี้เราต้องสร้างเป็นรั้วทึบนะครับเพราะว่าแกะทุกตัวนะครับเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นเจอแบบนี้เบรกทุกตัวแน่นอน
ลองได้ไหมคะ
จิ๋วๆแบบนี้ไม่กล้าหรอกครับ มาลองให้ดูหน่อยแหมเจ้าตัวแสบฟันน้ำนมของเรามาไหมเอ้ยเฮ้ย
เจาะเป็นปลวกเลยค่ะ
เจาะก่อนด้วยนะครับแสบจริงๆตัวนี้โอ้โห แบบนี้ผมว่าไม่ได้การแล้วทำยังไงดีเปลี่ยนรั้วดีกว่าคุณครูครับขอรั้วใหม่เลยครับนี่ตัวเล็กขาสั้นๆแบบนี้เดี๋ยวเจอรั้วสูงๆแบบนี้ครับระวังตกนะครับคุณบิวครับทั้งสูงและห่างแบบนี้ครับตัวเตี้ยขาสั้นๆแบบนี้ผมคงคิดว่านะครับน้องคงมาถึงแค่ตรงนี้แต่คงไม่กล้าโดดข้ามมาจากฝั่ง
อันนี้เอาไปทำอะไรคะ
อะไรครับ เอาไว้ดักตรงกลางครับผม นี่สูงด้วยครับมาจิ๋วๆแบบนี้จะกล้าหรือเปล่ามาลองให้ดูหน่อยเร็ว ระวังน้องแกะโดดมาหานะ พร้อมไหมโอ้โห
ชิลมาก
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังยกโทรศัพท์มาถ่ายภาพกันไม่ทันเลยเอาใหม่ใช่ไหมครับ
มีรั้วใหม่อีกไหมคะ
มีรั้วใหม่อีกไหมเอายังไงดีเดี๋ยวเจอรั้วนี้เลยดีกว่า ผลเป็นสำลีแบบนี้ครับนี่เจอรั้วนี้เลยโดดข้ามมานี่กลายเป็นแกะย่างอย่างแน่นอน มากล้าจริงๆหรือเปล่าครับพี่จิ๋วครับ
ไม่ทันแล้ว
พร้อมไหมหนึ่งสองสามแน่นิ่งโดดเอ้า ยังไงคุณบิวไม่ไม่โดดข้ามเหรอครับ
ไม่ได้กลัวนะ
ผมว่าแล้วน้องไม่กล้าหรอครับ
ไม่ใช่ไม่กล้า
ทำไมครับ
อยากได้กำลังใจค่ะ
ได้กำลังใจขึ้นมาจริงๆงั้นขอเสียงปรบมือให้เทสลาหน่อยครับ มากำลังใจก็ได้แล้วหนึ่งสองเอ้า มา พร้อมไหมหนึ่ง สองเอา พี่เจียวพี่เจียวยังไงพี่เจียวเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเจอหัวหน้านะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเจอเอาพี่มาค่ะ พี่มา
พี่จิ๋วของเราบอกว่ากำลังใจเยอะเกินไปขอเป็นพี่แล้วกันนะครับอ่ะรุ่นพี่โอ้มีรุ่นพี่ด้วยวุ่นวายกันเลยทีเดียวคราวนี้ไม่หลบด้วยนะไม่ยอมด้วยพร้อมไหมรุ่นพี่ลองให้ดูหน่อยครับพี่รุ่นพี่ครับโอ้ยโอ้โห
พี่นะ
ไม่ทันขออีกรอบขออีกรอบแม่จนรุ่นพี่ต้องมาทำให้ดูนะครับโอ้โห ถ่ายกันทันไหมครับ
ไม่เก่งอ่ะ
ไหนบอกว่าเป็นตัวแสบตัวนี้แสบกว่า
แสบกว่าค่ะ
ตัวนี้แสบกว่าอันนี้เป็นรุ่นพี่น้องเทคนะครับโอ้โหเดี๋ยวโดดข้ามมานี่ไม่เป็นอะไรเลยเฮ้ยครูบิวอะไรดำๆฮะ
ฟาน ฟานค่ะ
มีใครได้กลิ่นอะไรไหมครับ
<laughs>
ปลาเหรอ อ๋อเป็นปลาเนาะผมว่าแบบนี้ไม่ได้การละเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีจับตัดขนได้ไหมครับ
ค่ะ
ตัดให้แหว่งทีละนิดทีละนิดจะได้เพื่อนๆเดี๋ยวให้ไปลองคิวตัดขนดีกว่าครับขอเสียงปรบมือเท็กซัสครับ เอาละครับเราเห็นน้องแกะนะครับที่เรียนดีเรียนเก่งไปแล้วแล้วก็น้องแกะที่เกเรไปแล้วนะครับแต่ฟาร์มของเราครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะเรายังมีน้องแกะอยู่อีกห้าตัวครับและน้องแกะทั้งห้าตัวนี้เรานำเข้ามาจากต่างประเทศจะเป็นพันธุ์อะไรบ้างนั้นนะครับเชิญทุกท่านรับชมแก๊งพี่บิ๊กของเราได้เลยครับ
สำหรับแท่นโพเดียมที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้ เป็นจุดโชว์ตัวของดาวเด่นประจำฟาร์มของเรากับแกะพ่อพันธุ์ที่หาชมได้ยาก ซึ่ง The Scenery Vintage Farm ได้คัดสรรมาจากต่างประเทศทั่วโลก พร้อมพบกับพวกเขาหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือให้กับดาวเด่นทั้ง ห้า ได้ณบัดนี้ค่ะ Black Romney
โอ้โห
Black Romney ที่ถือว่าหายากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ เพราะจากประชากรแกะที่มากถึง สี่สิบ ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น
โอ้นิวซีแลนด์ตัวจะอย่างนี้ไว้ไปดูไหมที่นิวซีแลนด์
มี Black Romney ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง ห้าหมื่น ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ น้องโอ๊คสำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง
อืม
Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย
นิวซีแลนด์
บอนจากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและตัวใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ ไทยคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว The Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่แต่สามารถทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี และเป็นพันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ในทุ่งเลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น และมีอายุยืนค่ะ ในฟาร์มทั่วไปของไทยมักนิยมเลี้ยงแกะสายพันธุ์นี้กันค่ะ
เอาละครับและนี่ก็คือหน้าตาของแก๊งพี่บิ๊กของฟาร์มเรานะครับเดี๋ยวตอนจบนะครับทุกท่านสามารถขึ้นมาถ่ายภาพกับน้องแกะด้านบนนี้ได้เลยนะครับสามารถมาจับสัมผัสได้ทุกตัวเลยนะครับและที่เราเขียนออกมานี้ครับเป็นแบตเตอรี่ตัดขนแกะนะครับซึ่งต่อไปครับก็จะเป็นการสาธิตการตัดขนแกะจะมีท่วงท่าและวิธีการตัดขนแบบไหนนะครับเชิญทุกท่านรับชมการสาธิตในครั้งนี้ได้เลยครับ
และที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ คือการสาธิตการตัดขนแกะของ The Scenery Vintage Farm ด้วยโบเวนเทคนิค คิดค้นโดยคุณกอดฟรีย์โบเวนผู้ก่อตั้งอโกรโดม แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นเทคนิคการผสานการหวังมือ ตำแหน่งการวางเท้า การกดและดึงหางแกะที่สอดประสานกัน
ตัว
เพื่อให้ได้คุณภาพขนแกะที่สม่ำเสมอ
ตัวนิวซีแลนด์ไว้ป้าพาไปดูว่าไปเที่ยวนิวซีแลนด์ทัวร์นิวซีแลนด์มันเป็นร้านทัวร์
และเป็นท่วงท่าสาธิตให้แกะได้รับการบาดเจ็บค่ะ
มันยาว
มันไม่เหมือนแกะไอ้ตังไปอ่ะ
อ๋อ
เราได้รับการฝึกสอนวิธีการตัดขนแกะ
เดี๋ยวไปพาไปดูไปไหม
ด้วยเทคนิคนี้จากครูฝึกประเทศนิวซีแลนด์อย่างละเอียดครบทุกขั้นตอน ทำให้ The Scenery Vintage Farm เป็นฟาร์มแห่งแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถตัดขนแกะด้วยวิธีนี้ได้ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้ฝึกฝนครูฝึกมาแล้วรุ่นต่อรุ่น การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ
อืม
อันดับแรกคือการจัดท่านั่งให้ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ
พ่ออย่าบัง
และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบ ซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่ท่าล็อกนั่งอยู่ สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีดสี่ใบและหวีรอง สิบสาม ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าที่การตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอก จับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัว เหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน สาม เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
เอาละค่ะชมการสาธิตไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูกันตัดจริงกันบ้าง เห็นท่วงท่าการสาธิตยังไงตัดจริงใช้ท่วงท่าเดียวกันเป๊ะค่ะ นั่นคือ ก่อนตัดทุกครั้งทุกตัวต้องจับแกะมานั่งท่านี้ก่อนไม่ต้องกังวลนะคะ น้องไม่อึดอัดไม่เป็นการทรมาน แกะทุกตัวเขาจะมีเส้นตรงบั้นท้ายมานั่งถูกเส้นจะรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายทันที แบตเตอรี่ที่ใช้ตัดก็เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ตัดขนแกะโดยเฉพาะใบมีดคมมากคมเหมือนใบมีดโกนที่คุณผู้ชายใช้โกนหนวดเลย คนตัดถ้าไม่มีความชำนาญกดดึงหนังแกะไม่ดึงทำให้เกิดบาดแผลแน่นอนครูเพียวนะคะ ได้เป็นคนแรกๆของประเทศไทยค่ะ ที่ตัดขนแกะได้แบบนี้ ที่ได้เป็นคนแรกๆของประเทศไทยได้เพราะว่ามีคุณครูผู้ชำนาญการบินตรงจากนิวซีแลนด์มาถ่ายทอดให้ท่วงท่าเหล่านี้เขาเรียกว่าตัดในสไตล์เทคนิคโบเวนและคนที่คิดท่วงท่าการตัดนี้ขึ้นมานั่นก็คือคุณกอตตี้โบเวนการตัดในรอบนี้นะคะ เราจะไม่ตัดหมดทั้งตัวนะเพราะระยะเวลาในการโชว์ของเรามีจำกัดเราจะตัดให้ดูเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะขนแกะตัดแล้วเอาไปทำอะไรหลายท่านก็สงสัยใช่ไหมคะที่ต่างประเทศนิยมนำไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่มอีกหนึ่งอย่างที่ต่างประเทศนิยมนำไปทำเป็นไม้ตัดขนแกะตัดแล้วเขาจะจับฝุ่นดักฝุ่นซักทำความสะอาดได้ยิ่งซักยิ่งฟูใช้นานใช้ทนกว่าไม้ตัดขนไก่เยอะเลย และที่คุณบิวพูดมาทั้งหมดเรามีจำหน่ายนะคะด้านในช็อปข้างๆตรงนี้เลยค่ะโอเคเอาแค่นี้พอนะคะวันนี้หมดตัวแน่นอนยังเหลือหลายรอบนะคะ ตัวก่อนเนาะ เออขอเสียงปรบมือให้เขากันหน่อยค่ะ และเนี่ยค่ะคนที่ตัดออกมาแล้วจะมีความนุ่มแล้วก็ฟูมากๆเมื่อสักครู่เห็นคุณบิวนำน้องเท็กซัสมาเล่นแอคกระโดดห่วงไฟหลายท่านคงวิตกกังวลใช่ไหมคะว่าถ้าน้องเท็กซัสของเราพลาดไปคิวขึ้นมาเนี่ยขนไม่โดนไฟลุกไหม้ทั้งตัวเนี่ยจะเกิดอันตรายไหมขออนุญาตเฉลยโชว์น้องเท็กซัสกระโดดห่วงไฟค่ะ
ไม่ติดไฟ
ไม่อันตรายนะคะขนแกะจุดยังไงก็ไม่ติดไฟแล้วก็ไม่ปะทุไฟค่ะที่ขนของแกะจุดไม่ติดไฟแล้วไม่ปะทุไฟนั้นเพราะในขนของแกะเขาจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าสารลาโนลินสารตัวนี้หลั่งมาจากไขมันสู่ขนให้ความชุ่มชื้นกับขนตลอดเวลาและสารลาโนลินยังมีประโยชน์ต่อใบหน้าแล้วก็ผิวพรรณของคนเราด้วยช่วยลดฝ้าลดกระลดริ้วรอยที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาเลยมาผสมเป็นครีมรกแกะค่ะใช้แล้วใบหน้าเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งสำหรับครีมรกแกะเรามีจำหน่ายนะคะด้านในช็อปตรงนี้เลยอีกหนึ่งอย่างที่มีประโยชน์ของแกะนั้นก็คือนมนมแกะมีประโยชน์มากกว่านมวัวสามเท่าแคลเซียมสูงทานประจำต่อต้านโรคอัลไซเมอร์และที่สำคัญรสชาติอร่อยอีกด้วยเราเลยนำมาทำเป็นนมแกะอัดเม็ดขวดละสี่สิบบาทสามขวดหนึ่งร้อยบาทซื้อได้ในช็อปตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะและก่อนจากกันในรอบนี้นะคะคุณพี่ก็มีกิจกรรมให้ทุกท่านร่วมถ่ายภาพกับน้องแกะบนโพเดียมและจะมีอาหารน้องแกะมาจำหน่ายกระปุกละสี่สิบบาทสี่กระปุกหนึ่งร้อยบาทอุดหนุนได้ที่คุณนิวได้เลยเห็นแกะปากเป็นๆตัวใหญ่แบบนี้กัดไหม ไม่กัดนะคะแกะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องมีแค่ฟันซี่ล่างไม่มีฟันซี่บนเพราะฉะนั้นเขาจะกัดเราไม่ได้อุดหนุนอาหารได้ที่คุณนิวได้เลยค่ะไม่มีเงินสดสแกนได้นะเอาละค่ะ The Scenery Sheep Show ในรอบนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ดิฉันครูบิวและทีมงานต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อืม
เธอใจเย็นเธอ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 ต้องแบ่งให้กับเขาบ้าง
อะไรคราวนี้วันนี้ตลก
อาหันมาหันมาพ่อ อ่ะตัวอื่นตัวอื่นต่อ
ตัวนี้ยิ่งแรงไปไหนอ่ะ
อ่าระวังวางลูก อ่าตัวตัวนี้ตัวนี้ ตัวนู้นตัวนั้น
ตัวนี้ไม่กินพอตัวตัวตัวนี้ไม่กิน หมดหมดแล้วคือ
ไอ้ตัวไหนก็ได้ตัวนี้มีเขาด้วยพอตัวนี้มีเขาด้วย ตัวนี้มีเขาด้วยตัวอื่นไม่มีเขา
ด้วย
อืม